จะยืมตังค์ใช่ไหม อืม ได้ เจ๊เจ๊เจ๊เมียฝรั่งเนี่ยเขามาที่บ้านหนูเขามาเนี่ย คนที่เขาจะมารับหนูกลับบ้านน่ะ มาเที่ยวกันมานาลูกมานาพี่ชาย อ่ะ
พริกมานี่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะคะมื้อนี้พามาเที่ยวบ้านหนองทิดสอนเนาะ
ป่ะ พี่บ่า
มาเที่ยวเบิงสวนเกษตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเดี๋ยวสิพาเบิงเพิ่นปลูกหยังแน่ค่ะ
กลับเด้อ
นี่ค่ะ ปลูกบักฮุง ผักข้าเจ้าย่างเบิงสวนเกษตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอิหยังล่ะ เขาเนี่ย
ข้าวก็มีก้อน
<laughs> เพิ่นอันนี้บักพริกเด้อพี่น้อง อันนี้ผักซี่แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ย่างเบิงพี่น้อง อันนี้ผักข้าเจ้าปลูกผักไว้แต่กินแบบบ้านๆเนาะค่ะ นี่บอกพริกบอกพริกเพิ่นกสิดกแน่อยู่แบบเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ้านน้องทิดสอน บอกพริกดกดกพี่น้อง นี่บอกพริกดกค่ะ นี่ค่ะดกมากเลย อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไว้ทางพุ่นพี่น้อง พุ่นอยู่อีสานอีสานบ้านทุ่งเรา นี่ค่ะ เกษตรกิจเพิ่นก็นาอยู่อยู่พี่น้องปลูกซ้ำนี่ปลูกพอได้กินบ่ได้ปลูกขายเนาะ แต่ว่าไก่เพิ่นเลี้ยงขายอยู่อันนี้ผักหอมกำลังปลูกค่ะ นี่กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยนี่
ข่อยว่าข่อยลืมหยังไปแต่ข่อยลืมบวงข่อยลืม
นี่ พุ่น มาเที่ยวหาหมู่
ลืมซ้อนลืมถ้วยมาให้ผู้ชุ่มที
เออ
อยู่บ้านข่อยของเกิมเกิมอยู่
นี่บ่
เอ๊ะ
หนึ่งข้าวสู้กันกินพี่น้อง
หัวเขามัน
ใส่ข้าวเป็นหยังก่อน
ตูดมา
<laughs> เกือบสิบ่ได้กินข้าวตัวนี่
อ่าไปใส่ไหมขอท่านสุก
ข้าวตัวนี้สุก
อ่าเขากินนมกินถ่า
เออว่าเป็นหยัง
ค้นเอาบัดเนี่ยไม่ต้องทิกค้นเอา
ปูนเจ้าของสวนเพิ่นมาแม่นเจ้าของสวนวะ
สาดทั้งรถ
มีฮอดตู้เย็น
สาดทั้งรถเขาปูได้ปะ
ได้
เราลงมาปูมันรถพดเนี่ย
อันนั้นเจ้าของเจ้าของสวนเพิ่น
ใส่เรา ใส่
แม่นวะ
แม่นพี่ชาย
นั่นพี่สาวกับพี่ชาย เจ้าของสวนเพิ่น นี่แหละค่ะก็มาทางนี้แหละค่ะ
ใช่พี่ใช่
อันนี้เพิ่น ก็อยู่เป็นตะยูเด้อพี่น้อง
ฮะ
มาทางนี้แหละค่ะ
เอากลับมาทางนี้แล้วเนาะกลับมาทางเก่านี่แหละเนาะ
อันนี้เจ้าของสวนเพิ่น
อ่า เจ้าหันหลังให้เนาะ ข่อยก็เลี้ยวบ่ออกว่าเจ้าเป็นผู้ใดข่อยก็บ่เอิ้นหรอก
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ท้าไปใส่กัน
นี่เจ้าของสวน เห็นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นอีหลีแม่นหยังนี่ค่ะ แตงบ่
แตงอ่ะแตง
โอ้เพิ่นเก็บแตงมาให้กิน
ตากแดดนี่บอกนะ
วันมันสิบ่นั่นก็เลยบ่เอาถุงไปก็เลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวย่างเบิ่งรอเบิ่ง มารอเบิ่งไก่เพิ่น
บวบวงอยู่ใส่ไปน้ำบวงอ่ะ บวง บวงอ่าตาก
อันนี้เพิ่นเลี้ยงไก่นำเด้อพี่น้อง
ตากแดดกับบ่ฮ้อนเนาะ
นี่อยู่แบบบ้านเฮาเลย เอาทางเขาไก่อยู่ทางไหน อยู่ทางไหนยายโส ทางเขาคอไก่ นี่ค่ะ
นี่แหละนี่แหละยายนางไปค่ะทางนี้ทางนี้
เพิ่นว่าอยู่ทางนี้พ่อนะ นี่ทางเขาคอกไก่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิพาส้มคอกไก่ทาย YouTube เด้อนี่
บ่ขอไก่ไก่
ค่ะอันนี้คอกไก่เดี๋ยวเพิ่นพาไปเบิ่ง
ถ้าได้เก็บไข่ตัวมื้อนี้
โอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวไปเก็บไข่
เอาเก็บพร้อมเลยก็ได้เอาถังไปใส่ นี่เขานี่เลยค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ปล่อยว่าสิเข้าเมืองอะไรบ่ปล่อยมันปกติต้องปล่อยมันออกมาแลน
พูดน่ะเข้าเจ้าเลี้ยงไก่พี่น้องเดี๋ยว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 
ทางนั้น
มึงเด้อเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นแลน
จ้าแม่น เอาบ่ ว่าเสียนใส่กระบอก
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นแลน อู้ยมาหลายเถอะลูก แปลกุญแจเบิ่งพี่น้อง หลายคัก อันนี้ไก่ไข่เพิ่นดอก เลี้ยงไก่ไข่ อันนี้ชมเพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิหิวแน่ ปูนมือหนึ่งง่อยอยู่ทางเทิงพุ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นเลี้ยงไก่ไข่ติ อืมจอกจอกจอก หุ่นทางหุ่น เดี๋ยวเพิ่นไปเอากุญแจอยู่พี่น้อง ว่าจังไดก็เว้าใหม่เด้อ
อันไก่ตัวผู้ค่ะ มันสิมักอันแล่นเตะ
ว้ายเพิ่นว่าให้ระวังไก่ตัวผู้เพิ่นนะพี่น้อง
มันก็บ่ปานใดดอกแต่ว่ามันก็สิมีแหน่จักหน่อย
ก็ใส่เพิ่นตัวพาไป มาพี่น้องเปิดได้แล้วเพิ่นไปเอากุญแจมาแล้วใส่ตัวใดตัวผู้
อ่าค่ะเป็นหงอนแดงๆอะค่ะ
งอนแดงๆบ่ ว่าเพิ่นสิออก
สองสามตัวมันออกได้จ้ะปกติปล่อยมันมื้อนี้ว่าสิอั่นไป้ธุระ
โอ ระวังเพิ่นเตะเด้อพ่อนะหุ่น
จ้า บ่บ่เป็นหยังดอกคันนั่นเพิ่น
หุ่นเพิ่นออกข้างนอกแล้วพี่น้อง
เพิ่นก็สิแล้วแต่บ่เป็นหยังค่ะปล่อยเลยปกติปล่อยจังซั่นล่ะ
อุ้ยออกข้างนอกแล้ว
เพิ่นเจ็บไข้
เออ
เจ็บไข้เนี่ย
เบิ่งเพิ่นออกข้างนอกก่อน
ปล่อยเลยค่ะบ่เป็นหยังในกับเพิ่นก็ออกอยู่แล้ว
เอออุ้ยนี่บ่แม่นนี่ติสิมาเตะข่อยนี่
บ่ค่ะตัวตัวเมีย
ตัวเมียบ่อันนี้
นี่ค่ะตัวตัวผู้มันมีสามตัวนี่
โอ้เอาตัวผู้คือมีน้อยแท้
เอาไว้หลายบ่ได้เด้อค่ะเอาไว้ซื่อๆมันเปลืองซื่อๆได้ตัวผู้
เตี้ย เพิ่นก็บ่ได้เซิงแม่นบ่
มันก็สร้างอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสร้างแบบว่าซื่อๆนะบ่ได้เกี่ยวกั้น
โอ บ่เกี่ยวกับไข่
ค่ะแม่น
อ๋อ นี่พี่น้องไข่
เอาไว้ว่ามันงามที่จริงเอามาหลายตัวอยู่บัดนี้ค่ะคนมาขอก็เลยปล่อยให้เพิ่นเอาไป
นี่
ก็เลยจงไว้เท่านั้นล่ะจงไว้สามตัว
นี่ไข่เพิ่น อื
จงไว้ว่ามันงามนี่ก็เลยจงซื่อๆ
ม นี่เพิ่นก็ออกไปจังซี่พี่น้อง ไข่เพิ่นก็เก็บซุมื้อ นี่ก็มาเที่ยวบ้านเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นออกไป โอ้เพิ่นก็ไข่ไว้จังซี่ล่ะติ อันทางนี้เพิ่นสิเป็นหมูป่า ทางนี้เพิ่นสิเลี้ยงหมูป่าพี่น้อง ง่อยกองจองแกงแกงอยู่ ป้าเบิ่งแล้วก็ย่างออกมาน้ำก้นเพิ่น
ข้างข้างทางหมูป่า
อู้ยพูดพี่น้องหลายคักหลายแน่ พุ่น เพิ่นเห็นคนมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิได้กินข้าวแล้ววะ นี่ พาดงไก่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ จ้า เพิ่นก็บ่ไปไสพี่น้อง เพิ่นพี่น้อง ย่างออกทางนอกแล้วเพิ่นก็ เลาะเบิ่งน้ำ น้ำเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมูป่าพี่น้อง เพิ่นว่ามีหมูป่าอยู่ทางพี่ อันนี้ใกล้บ้านเด้อค่ะ อันนี้ใกล้บ้าน อุ้ยนี่ไงหมูป่า นี่ไง อุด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 อยู่นี่ไง นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้องทางพุ้นเพิ่นจะสิหลาย นี่นางกระจอกแกแจอยู่หมูป่า
ถ้ามากินสิเขาอะกินหมู
เอ้อเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน โอ้ยบ่เข้าละยัน นี่แหละค่ะเศรษฐกิจพอเพียงคนประเทศจังซี่เพิ่นก็น่าอยู่พี่น้อง นี่ ก็เจ้าปลูกผักปลูกหญ้าก็อยู่แบบนี้อยู่ได้
ลูกข่อยลืมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมดไว้จงไว้แต่อายไปจักตกถุง
นี่ค่ะ มีซวยเลย เจ้าไปซื้อหมูป่ามาแต่ไส
ซื้อมาตะละเอ็ดน่ะ
เตี้ยพ่อตุข่อยก็เลี้ยงหลายหลาย
บ่ จะคือบ่ใส่ขาดที่โตจะคือใส่ มึงว่ามาอย่างนี้เนี่ยโตแต่ว่าเลี้ยงหลายอ่ะ อันนี้ไม่แต่ปุไม่แต่ปุแม่แม่สิคลอดลูกพะนะว่า เหมือนวางปีใหม่
เออคือกันล่ะ
อืม เหมือนวางปีใหม่นั่นเจ้า
กินข้าวนำกันพี่น้องก๋วยเตี๋ยวมากินข้าวทุ่ง
จำปาแดงเยอะจัง นี่จ้ะ นั่งตากแดดอ่ะ นั่งตากแดดนะ ห่อนตาย
นั่นละพี่น้องพาเที่ยวแล้วเดี๋ยวกินข้าวจะเข้ากันเนาะเดี๋ยวสิพาเที่ยวอีกรอบนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ